พอ
เอาปลาดุก
เออ นั่นแหละ
บอกกันได้ก็บอกกันแหน่เขาล้านหุบก่อนแหน่เดี๋ยวจังกลางไหม
สามสิบห้าสี่สิบ
เราไม่รู้เรื่องหรอกอันหุบหุบมันบ่หุบ
คน คนที่เข้ามาเขาก็ว่าเข้าได้เขา
ย่านซักตา
ย่าน
ยาน
ย่านโฮมซักตา
ลบกันนะสู้ซื้อกัน
ยานซักตา
น้อยยังไง
พรซื้อได้อะก่อน
ยานโอมซักตามันบ่
เออ
กินเยอะนะไก่อ่ะ เป็นเกา เป็นเกานะ เนี่ยแบบนี้แซ่บนุ่มมาก
ไม่มีแต่เนื้อ ไม่ชอบต้องมันไม่ได้แกะ
อืมอันไม่ชอบเนื้อเหรอ เอากระดูกมาขายพี่พรในเริ่มมานานนะพี่
เออ
เจ๊เจ๊ให้ด้วย
พรน้ำมักกระดูก
เอาอะไรลูก
เอาให้หนูก้อนแน่นี่
เพิ่นมายืนตะโดนนั่น
ไหนมัน
เดี๋ยวให้ป้าเอา
นี่สมก็ไปเด็ดเออ
โฮมโฮมซักตาได้นี่ อืมกันอย่าให้เป็นก้อนกะ
เก้า
คิดก้อนเริ่มสิซักตา
เออ ลมสิซักตา
นี่นี่ปลาดุกนี่
อันนี้คนละคนแม่นบ่
คนละคน
อ๋อว่าติดคนละคน
ล่มซักตาพี่พรเนี่ยยากอีกแล้วก็ได้เห็นงานร้อนไหมร้อนร้อน
ร้อน
บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานอีกแล้วติ
ร้อนร้อนอยู่จ้ะ เอาร้อนร้อน
พี่มิ้นจะกินไปแล้วเนี่ยตัวขึ้น
สองตัวใช่ไหม อันนี้ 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 อันนี้ของเจ้าเป็นบ่
เอาป้ามานะป้า
เอาให้ทีละคนเออ
ย่านล่มซักตาแมันบ่
อืม
ของทอดไก่กับปลา
จ้าจ้า
ทำไมน้ำน้ำพริกไม่มี
อันนี้ปลา น้ำพริก น้ำพริกไม่ใช่หมดแล้วเหรอ เอาเฮียโอ้ย
ไม่เอาข้าวเหรอ
เอาลูก
เอาไหม่ข้าวอ่ะ ไม่กินข้าวเหรอ
เออ
กินอ่ะไม่กินไม่ต้องกิน
คนสวยเขามากินเขาว
ตอนเจ็ดสิบห้าบาท
สี่
เอาหนู
เอาเร็วๆโฮมสิซักตาคนมา
สองร้อยสี่บาท
จ้า อันนี้ด้วย ไก่กับปลาดุก
สองร้อยสี่บาท
ตำส้มตำให้ใครเนี่ย
ตำซุปกระจายตำสุกตำให้เท่าไหร่
เอาเท่าไหร่
อืมละให้ผู้เบ้าหั่นล่ะอืม
หกสิบ เจ็ดสิบเท่าไหร่นะสี่หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าบาท
ก่อน
ตอนลูก
อ่าพัก
แปดสิบ
ห้
มามา
ห้าบาท
า
เอาน้ำจิ้มด้วย
เก้าสิบร้อย
แปดสิบห้าบาทจ้ะแก้วหมดพอดีเลย
หมดพอดี ได้บ่บ่ได้ซ้ำเถอะ
บ่ได้บ่ได้ แก้วขายดี
อืม สาเหตุหมดคนนั้นจกข่าว
จ้ะ เพราะว่ามัน
แก้วบ่มี
ไอ้เขียวยี่สิบบาท
แก้วหมดเหรอจ้ามื้อเช้าก็ตำหลายหลายๆเด้
เขียวยี่สิบเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้
อ๋อเป็นจะกินแล้ว
จ้า
เดี๋ยวมืออื่นผมเอาให้เด้อป้าเด้อเอาเปล่า
ผู้ลางคนเขาก็กินกับ
จ้ะจะเอาหยัง
เอาอันนี้อันนั้น
นี่
เอาเอาปนเนาะ
ปนปนอืมข้าวเหนียวจักห่อ
เอาเขาก็จ้า
สอง
เดี๋ยวจะ
เออข้าวเหนียวสอง
ยี่สิบข้าวเหนียวสามสิบเป็นสามสิบบาทจ้า
เอาหยังอีกแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวเราสิเอาหยังอีก
เอาอันนี้นับได้ยังไงพ่อผู้ใด
ไอ้บ่มีของผู้ใดสิบบาท อันนั้นสิบบาทบักบักแข้ง
เอาเลยน่ะบักแข้งไปกินกับป่นน่ะแซ่บ
จ้า อะ เป็นสี่สิบบาท
สามสิบสี่สิบอืม
สี่สิบพอดีจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวมืออื่นบอกมาให้
จ้าจ้า
อืมล้าง
ข้าวเทเฮ็ดกับเขาวบ่
เพียงบ่เห็นไหม
เดี๋ยวมันก็มาคุณ
หือ
หน้าที่เจ้าบ่แม่นเจ้าเฮ็ดหยัง
บ่ข่อยลืม ข่อยบ่หันข่อยลืม
หมุนหลุนจุนอยู่
แก้วแก้วมาข่อยเอาแก้วมา
ข่อยลืมมันหลายอย่างหมด
ข่อยลืมข่อยหลายอย่างข่อยงงอยู่
กาเว้า
ข่อยจะไปหนึ่งเขาก็เด้อยานไฟหมอด
บ่แม่นมอดแล้วติปานนี่หนูเอ๋ย
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้